สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เช่นเดียวกันครับปัญหาในเรื่องของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นะครับก็เป็นปัญหาซึ่ง ได้เพิ่มพูนระดับของปัญหาขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านอกจากการเริ่มพบผู้ป่วยซึ่งติดเชื้อกันในประเทศของเราเองแล้วนะครับก็พบว่ามีการเดินทางมาของนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งเมื่อเดินทางกลับไปแล้ว ก็มีรายงานว่า ติดเชื้อ ดังนั้นเราก็ต้องย้อนกลับไปตรวจสอบพื้นที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพัทยาภูเก็ตนะครับและมีหลายจังหวัดรวมไปถึงในกรุงเทพมหานครเองในบางโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับขณะนี้เนี่ยที่ผมพูดอยู่เนี่ยก็ประมาณแปดสิบกว่ารายนะครับสิ่งที่ผมอยากจะเรียนคืออย่างนี้ครับ ประเทศไทยแล้วก็รัฐบาลไทยเนี่ยจะใช้นโยบายที่เปิดเผย นะครับไม่มีการปิดบังข้อเท็จจริงเพราะว่าเราต้องการที่จะรายงานสภาพความเป็นจริงให้ทุกทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวโลกได้ทราบจะได้มั่นใจว่าเราไม่ได้มาปิดบังเพื่อประโยชน์อะไรทั้งสิ้น ขณะเดียวกันเนี่ยครับการทำงานของเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปในเชิงรุก ตัวอย่างของการไปพบที่พัทยาเนี่ยครับเราไม่ได้รอให้คนเข้ามา มีอาการแล้วรายงานแต่ว่าพอเราทราบข่าวว่า ชาวไต้หวันมาติดเชื้อจากพัทยาเราส่งทีมลงไปนะครับเพื่อไปตรวจในพื้นที่แล้วก็พบว่ามีหลายคนครับที่เราตรวจพบว่าติดเชื้อแต่ยังไม่มีอาการนะครับการทำอย่างนี้เนี่ยแม้ว่าตัวเลขอาจจะเพิ่มขึ้นรวดเร็วแต่ทำให้เราสามารถที่จะดูแลแก้ไขปัญหาได้ สิ่งที่ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนก็คือว่าอย่าตื่นตระหนกครับ จริงๆแล้วขณะนี้ทั่วโลกเนี่ย เอ่อเราก็ดูสถิติเห็นได้ชัดครับว่าอัตราการตายเนี่ยนะครับจากการติดเชื้อ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เนี่ยต่ำมาก ต่ำกว่าไข้หวัดใหญ่ปกติด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้เราอาจจะ ไม่ต้องไปตื่นตระหนกตกใจนะครับกับการเพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่แก้ไขนะครับเพียงแต่ว่าการแก้ไขต้องยอมรับว่าไม่ง่ายเพราะว่าผู้ที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยทุกวันเนี่ยเฉพาะที่สนามบินก็หลายหมื่นคนนะครับแล้วก็ หลายคนก็จะสามารถผ่านการตรวจเรื่องของอุณหภูมิมาได้นะครับเพราะว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ยอาจจะยังไม่มีอาการหรือว่าถ้าสมมติว่าเขากินยาแก้ไข้หรืออะไรเนี่ยก็จะทำให้เราไม่สามารถตรวจพบได้แต่ว่าการที่เราใช้วิธีการในเชิงรุกนะครับรีบเข้าไปดูว่าใครติดเชื้อบ้างแล้วก็ให้การดูแลรักษาเนี่ยนะครับเป็นแนวทางที่ผมคิดว่าจะทำให้เราไม่มีความสูญเสียจากโรคนี้นะครับขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปก็พึงใช้ความระมัดระวังเหมือนกับไข้หวัดปกติเนี่ยแหละครับนะครับหมั่นล้างมือนะครับแล้วก็เห็นใครมีอาการอะไรอย่างไรนั้นนะครับหรือตัวเองมีอาการก็ควรที่จะแยกตัวออกมาเป็นนักเรียนก็อย่าไปโรงเรียนนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสถานการณ์นี้แม้ว่าในช่วงต่อไปคาดหมายได้ว่าจะมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นแต่เป็นสถานการณ์ที่ควบคุมได้แล้วก็ไม่มีประเด็นปัญหาที่จะต้องตื่นตระหนกตกใจอะไร นะครับ
ตอนนี้เรื่องของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่
ใช่หนูกำลังจะถามอยู่เลยค่ะเรื่องราวของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เพราะว่านุ้ยเองบางทีก็ไปตามแหล่งชุมชนต่างๆไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะติดมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะทางภาครัฐเนี่ยมี
อ่าฮะ อ่า ครับครับฮะ
เมื่อกี้ก็อธิบายไป
มาตรการยังไงใช่ค่ะ
ครับ
นะคุณหมอคงทราบดีกว่าผม
ครับ
นะครับว่ามันก็เหมือนกับไข้หวัดเนี่ย
ครับ
มันก็ติดค่อนข้างง่าย
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะ ของประเทศเราเนี่ยก็เดินทางไปมาหาสู่แล้วก็ทั่วโลกนะฮะก็เดินทางกันอย่างนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็พบกันมากขึ้นตอนนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากต้นตอของคนที่เดินทางกลับมาจากประเทศที่ระบาดไปแล้วนะฮะอย่าง
อืมครับ
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาบ้างอะไรบ้าง
ครับ
นะครับแล้วตอนนี้เราจะเห็นตัวเลขในทุกประเทศเนี่ย เวลามันมันมันขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นเร็ว
ครับ
ค่ะ
นะฮะบางบางประเทศสหรัฐก็หลักหมื่นออสเตรเลียหลักพัน
ครับ ครับ
นะฮะญี่ปุ่นหลักร้อยของเราเนี่ยผมคาดว่า วันนี้ที่อัดรายการเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็คงถึงหลักร้อยเป็นไปได้
อืม
ครับฮะ
นะครับก็ต้องยอมรับแต่ว่าความรุนแรงนะฮะคือหลายคนเนี่ยจะจะนึกย้อนกลับไปเรื่องโรคซา
ค่ะ
ครับ
เรื่องไข้หวัดนก นะครับอันนั้นน่ะอัตราการสูญเสียการตายเนี่ยค่อนข้างสูง
อืม
ครับ
แต่ตัวนี้เนี่ยนะครับที่ติดตามตัวเลขมาเนี่ย ค่อนข้างต่ำ
ค่ะ
อืม
นะครับน่าจะต่ำกว่าไข้หวัดปกติด้วยซ้ำไข้หวัดใหญ่ปกติด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ครับ อยู่ประมาณกันครับ
นะครับ เพียงแต่สำหรับคนที่อายุน้อย ต้องระมัดระวังหน่อย
ครับ
อ๋อ
นะครับใช่ไหมฮะถ้าที่ดูจากสถิติ
ภูมิต้านทานไม่ค่อยดีต้องระวังใช่ไหมคะ
นะครับภูมิต้านทานจะน้อยหน่อยเพราะฉะนั้นก็
ครับ
พึงระมัดระวังเหมือนกับโรคติดต่อต่างๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้ารู้ตัวว่าตัวเองไม่สบายเนี่ยผมคิดว่าก็ก็อย่าไปเป็นภาระคนอื่น
ฮะ อ่าฮะครับ
นะครับก็หยุดหยุดอยู่บ้านนะจะเป็นนักเรียน
อืม
ความ
หรือจะเป็นคนทำงานก็แล้วแต่
ความเชื่อมั่นณตอนนี้ปัญหาอยู่ที่โรงเรียนแหล่งชุมชนอะไรทั้งหลาย
มหาวิทยาลัย
ก็นโยบายผมก็ให้ไปชัดนะครับอย่างโรงเรียนเนี่ยก็บอกสมมติว่าเจอห้องเรียนก็ปิดห้องเรียน
อ่าฮะ อาจารย์ ฮะครับ ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าจำเป็นจะต้องปิดโรงเรียนก็ก็ปิด
ครับ
นะครับดีกว่าปล่อยให้
อืม
ติดต่อกันมากๆเพราะว่าผมก็ดูในหลายๆประเทศเขาก็ต้องทำอย่างนี้
ครับ
นะบางโรงเรียนเก่าผมที่อังกฤษก็มีเด็กติดห้าคนก็ปิด
ฮะ อ๋อ
ปิด
อืม
ฮะ
แล้วแล้วอย่าง
หยุดไป
ครับ
นี้ท่านนายกได้เตือนลูกสาวไหมคะเพราะว่าเข้าไปรั้วมหาวิทยาลัยแล้ว
ก็จริงๆก็
อืม
เรื่องสุขภาพก็ต้องดูแลอยู่แล้วนะครับก็ต้องเตือนกันอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนก็เหมือนกันนะครับมันล้างมือ
อืม ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วก็ไปในที่ชุมชนอะไรต่างๆถ้า
ค่ะ
ครับ
มีอะไรที่ระมัดระวังได้ก็
ครับ
ก็ก็ก็สามารถทำได้นะฮะจะใส่หน้ากาก
แต่ยังไม่
ครับของเรามีสโลแกนนะกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็
จะอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เพิ่มคำที่ท่านนายกเออใส่หน้ากากหน้ากากนะครับอย่าบอกว่าเป็นผ้านะฮะหน้ากากอนามัย
ใส่หน้ากาก ค่ะบางคนบางคนบางคนจะแบบว่าประหยัดแบบเป็นผ้าอย่างนี้ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะคุณหมอ
หน้ากากอนามัย ฮะ ครับก็จริงๆแล้วก็พอใช้แทนกันได้ครับอันนี้
พอใช้แทนกันได้
คือพูดง่ายๆก็คือเข้าทางเข้าทางปากทางจมูกทางตา
ท่านก็ต้องฝากท่านพูดครับ ใช่ครับ
อ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องมือเนี่ยถ้าไม่ได้ล้างเนี่ยอย่าขยี้ตา
ืม
อ่าใช่ฮะ
เนี่ยอันนี้ อันนี้ไม่ได้นะครับ
อันนี้อันนี้ปัญหาเลยแต่คราวนี้ในลักษณะของการกระทบทางด้านสาธารณสุขเนี่ยเราก็มีการวางไว้แต่ท่านกลัวไหมครับว่าจะไปกระทบต่อเศรษฐกิจไปกระทบต่ออะไรทั้งหลายใน
อืมอ่ะ ค่ะ
คือการท่องเที่ยวเนี่ยก็คงจะกระทบนะครับเพราะก็ต้องยอมรับว่าก็จะมีคนจำนวนหนึ่งพอมีข่าวคราวแบบนี้ประเทศไหนมีก็
เรื่องตรงนี้ ครับ
ก็ไม่ไป
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าผมก็ยืนยันว่านโยบายที่เปิดเผยเนี่ยดีกว่า
อืม
นะครับคือบางคนบอกเอ๊ะไปเปิดเผยเขาก็ตกใจแต่ผม
ค่ะ
ครับ
บอกว่าถ้าสมมุติว่าในเราไปปิดบัง
อืม
แล้วเขามาเจอ แล้วเราปิด
ครับ
อันนั้นจะหนักหนาสาหัสเลยเขาจะไม่ไว้วางใจเขาจะไม่เชื่อมั่นเราเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ผมก็ได้ให้นโยบายไปนะครับว่านอกจากจะเปิดเผยแล้วเนี่ยพยายามทำให้เร็ว
ครับ
นะครับเข้าไปทำในเชิงรุกเมื่อกี้ก็เล่ากันไป
ครับ
ค่ะ
งั้นคำถามที่ชัดเจนเรื่องนี้ทิ้งท้ายไว้ก่อนว่าคำว่าเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์นี้ผมก็ถามว่าท่านเชื่อมั่นในระบบของสาธารณสุขไทยไหมฮะอ๋อ
เชื่อครับตอนนี้เชื่อเพราะว่าผมเห็นการทำงานรวดเร็ว
ครับ ครับ
นะครับทำงานรวดเร็วแต่ว่าแน่นอนครับความเป็นประเทศที่ค่อนข้างเปิด
ฮะ
นะครับก็ทำให้เราก็มีความเสี่ยงต่อการที่จะมีคนติดค่อนข้างมากแต่ว่าที่ผ่านมาก็ดูแลได้ครบถ้วนทุกคนนะครับหมายความว่ารักษาส่งกลับบ้าน
อืม ครับ
เรียบร้อยแล้วก็หลายรายเนี่ยเจอตั้งแต่ก่อนที่จะมีอาการรุนแรงด้วยซ้ำ
ครับ อืม
ก็ทำให้ ทำให้เราทำได้ง่ายขึ้นนะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับรู้รู้สึกว่าตัวเอง ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรแล้วรีบไปรีบไปหาหมอ
ครับ ก็ถือว่าวิกฤตนี้ก็เป็นโอกาสด้วยที่ทำให้ทุกๆคนได้มาดูแลสุขภาพตัวเอง
ก็แหมก็ไม่อยากจะไปมองอย่างนั้นนะครับ
นะครับ <laughs> นะครับตรงนี้ก็ต้องฝากกันด้วย
เอาเรียกได้ว่าไม่ต้อง ไม่ต้องแบบว่าตื่นตระหนกมากแต่ว่า
ครับ
ครับ
ระวังไว้ดีกว่านะคะ
ฮะ ครับผม